นโยบายด้านการศึกษาก็ถือเป็นนโยบายที่รัฐให้ความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะ โดยได้หาแนวทางสร้างโอกาสทางด้านการศึกษาให้กับเด็กไทยที่เรียนดีแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์ ขาดทุนการศึกษา จะได้มีโอกาสได้เรียนต่อโดยเฉพาะในต่างประเทศ ถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องทุนการศึกษา แม้แต่ในประเทศยังไม่มีโอกาสต่างประเทศนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะแต่ในว่านี่คือเป็นโครงการที่ดีมากๆ
ครับ
อย่างโครงการ 1 อำเภอ 1 ทุนการศึกษาหรือว่า ODOS ซึ่งเป็นโครงการที่ทั้งผู้ปกครองและตัวนักเรียนเองต่างก็ชื่นชมกับโครงการนี้เป็นอย่างมากค่ะ เรื่องของการศึกษาการพัฒนาศักยภาพ Upskill Reskill ของนักเรียนนักศึกษาไทย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่รัฐบาลต้องการสร้างโอกาส สนับสนุนเรื่องของการเรียนนะคะ ให้กับนักเรียน ที่มีผลการเรียนดี นะก็จะช่วยพัฒนาศักยภาพของน้องๆได้เป็นอย่างดี ก็เลยมีการสนับสนุน ทุนส่งเยาวชนไทยเรียนต่อต่างประเทศนะคะ ก็คือโครงการ 1 อำเภอ 1 ทุนการศึกษาหรือว่า ODOS นะคะ จากการไปสอบถามนักเรียนนักศึกษาและผู้ปกครองที่ก็มีทั้งที่รู้จักแล้วก็ยังไม่ค่อยรู้จักโครงการนี้ คนที่รู้จักเนี่ยก็บอกว่าเป็นโครงการที่ดีที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพของเด็กไทยให้สู้กับต่างชาติได้ ซึ่งการที่รัฐบาลสนับสนุนค่าใช้จ่ายฟรี ก็ทำให้ช่วยเหลือเด็กไทยที่เรียนดีแต่ยังขาดทุนการศึกษาได้ อีกทั้งยังช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองอีกด้วยค่ะ ฟังเสียงนักเรียนพูดถึงโครงการนี้กันค่ะ
ได้ครับเพราะว่าจะได้หางานแล้วก็ แบบ แนะนำต่างประเทศถ้าคนต่างชาติมาหาเราเราก็แบบ สื่อสารว่าเขาจะทำยังไงยังไงกับเราครับแล้วก็ ช่วยหาอาชีพให้เราได้ง่ายขึ้นแล้วก็เงินเดือนช่วยเหลือครัวเรือนได้ง่ายมองว่าดีครับเพราะว่าจะได้ประหยัดเรื่องไอ้ค่าใช้จ่ายครัวเรือนประหยัดพ่อช่วยพ่อแม่ครับอะไรประมาณนี้ครับ
รู้จักทาง Facebook ครับ ผมว่าก็เป็นโครงการที่ดีครับ เพราะ มีเด็กส่วนใหญ่ที่มีความรู้มีความสามารถแต่ยังขาดทุนการศึกษาครับ ก็ได้ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวไปด้วยครับ มากครับเพราะเด็กส่วนใหญ่เราก็อยากไปต่างประเทศอยากไปเรียนรู้ต่างประเทศและพัฒนาประเทศไทยด้วยครับดีครับเพราะเด็กไทยเรา มีความสามารถเยอะครับแต่ยังขาดทุนแล้วก็ยัง ได้แบ่งเบาภาระเงินของครอบครัวด้วยครับ
มีโครงการเกี่ยวกับ ให้เกี่ยวกับทุนเด็กอย่างเงี้ยค่ะ ในทุกที่บางพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยก็ ดีอะค่ะ เหมือนกับว่าช่วยเหลือผู้ปกครองที่ยากไร้ ค่ะ แล้วก็ได้ช่วย พัฒนาเด็กๆที่ว่าขาดโอกาสด้อยโอกาสอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักโครงการนี้นะคะ เพราะว่าเริ่มไปแล้วเฟสแรกนะคะ
ครับ อา
ในขณะที่นักเรียนที่ยังไม่รู้จักโครงการนี้หรือว่าพอคุ้นชื่อโครงการอยู่บ้างก็บอกว่าจะไปศึกษาค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม และคิดว่าเป็นโครงการที่ดีที่ช่วยสนับสนุนครอบครัวที่มีรายได้ไม่เพียงพอที่จะส่งบุตรหลานไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ และการได้ไปศึกษาในต่างประเทศ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเป็นการสร้างโอกาสให้เด็กไทยได้พัฒนาทักษะต่อยอดในอาชีพ และที่สำคัญนะคะ เมื่อน้องๆจบมาก็จะมาช่วยพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะ
รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีเพราะว่าหนึ่งคือได้สนับสนุนคนที่ไม่ได้มีครอบครัวที่แบบมีเงินพอที่จะส่งเราออกไปข้างนอกหรือต่อยอดในการที่เราไปเรียนต่อเพราะว่าการที่ไปเรียนต่อข้างนอกจะมีโอกาสสูงเพราะว่าเหมือนหลักสูตรข้างนอกเขาจะเน้นในทักษะพวกแบบว่า เน้นแบบด้านฝีมือของเรามากกว่าที่จะแบบว่าความรู้แน่นไปทุกอย่างอะค่ะเลยการว่าโครงการนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้นักเรียนไทยอะ ได้มีโอกาสในมากขึ้นในเลือก สายการเรียนของตัวเองแล้วก็ทำให้เราสามารถเอาไปต่อยอดในอนาคตได้ดีมากกว่านี้ค่ะ ถือว่าได้มากนะคะเพราะว่าในเมืองนอกแล้วเขาก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมีด้านเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่าในเมืองไทยจะทำให้เราสามารถเรียนรู้ในด้านนอกได้ค่ะแล้วก็มาปรับใช้ในเมืองไทยจะทำให้เด็กรุ่นไทยอะค่ะมีความพัฒนาก้าวหน้าในทั้งความสามารถและความรู้ได้ค่ะ
ก็พัฒนาได้มากเลยนะคะสำหรับในมุมมองหนูนะคะหนูรู้สึกว่า พัฒนาในตัวด้านทักษะในตัวเองค่ะที่ได้ไปเรียนรู้กับคนอื่นๆที่ต่างประเทศได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในประเทศนั้นๆด้วยค่ะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการศึกษาเทคโนโลยีของประเทศอื่นและสามารถนำมาส่งต่อประเทศไทยได้ค่ะและพัฒนาต่อประเทศได้อีกด้วยค่ะ
สำหรับโครงการ ODOS รัฐบาลเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีของงบประมาณเพิ่มเติมอีกประมาณ 4,500 ล้านบาทนะคะ เพื่อให้ทุนกับนักเรียนนักศึกษาได้ศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือว่าระดับปวช.ต่อเนื่องไปจนถึงระดับปวส. รวมทั้งระดับปริญญาตรีทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยนักเรียนที่จะได้รับทุนก็ต้องมีคุณสมบัติก็คือมีผลการเรียนดี มีความประพฤติดี มีศักยภาพแต่ว่าขาดแคลนโอกาส และต้องศึกษาในสาขาที่สอดคล้องกับความต้องการของประเทศ โดยเป้าหมายผู้ได้รับทุนจำนวน 4,800 คน หรือ 7,200 ทุนนะคะ นี่ก็เป็นโอกาสดีมากๆของน้องๆ โดยเฉพาะคนที่ชอบเรียนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่เป็นสาขาสำคัญที่ประเทศเราต้องการณตอนนี้ค่ะ
ครับ ครับ